สวัสดีครับผม ตอนนี้ลุงก็เหยียบรถมาแล้วนะครับ อ๋อเป็นนู่นนี้นะครับ เป็นนู่นนี้ เอารถมาเอารถมาจอด รถมาจอด
เที่ยวกับบานเมื่อเดี๋ยวเอารถเมื่อวะ
จาก
ก็ไปเอารถออก ไปละบอ
โอ้ท่อดังเลยวะ
ฮะเอาเฮ็ดหยัง เอาใส่เฮ็ดหยัง
เอาแบตบ้านผมก่อนเพราะว่าแบตแบตที่ไทยบ้านนอกอยู่บ้าน
รถไฟรถเจ้าบ่โอ้ยสู้กับบ่สู้แล้ว
ไรที่สู้ไหวนะ
เออ
ท่อดังเลยวะเอาถามนู่นนี่เนี่ยถามนู่นนี่
ไปใช้มือนี่
จักนำเบิดคือ
เอา
ไปธุระ
ไปธุระ
บอกบ่ได้
ไปกับไผ
ไปเท่ากันเวิร์ดนี่แหล้ว ไปกับไป
เอาเอารถตู้ไปบ่
จักน้ำเพิ่นให้เอารถออกก่อนนะแล้วออก
น่าจะรถตู้
ก็ยังงงอ่ะ
เพราะว่าไปกันเยอะ
ไปกันน่าสิเลยออกเมื่อเลย แต่ว่าก็บ่แน่
เอา
อาจจะ
วันเนี้ยวันเนี้ย
คันนั้น YouTube ทางนี้ไปนำกลับมาส่งทางพี่
มาส่งน้องซักเสื้อผ้าอยู่เลยคุณบ่ล่างนะ
ตั้งแต่มื้อวานตั้งแต่มื้อวานนี่เหลือผู้ใส่ยกไม้ตุวิทย์ละไม้มีแต่ขี้ดินเลย ตีตะปูนั่นนี่
ลุงก็ออกมาแล้วเนาะบอกนุย้ายรถนะครับ
มีโอกาสจะล่มสลายก็น่า
คนเยอะมากนะครับตอนนี้หน้าบ้านลุง เอานุนี้นะครับ นุนี้
พี่ไปปะวะ
ฮะยังพงออกมาแล้วยังพงออกมาแล้ว
สวัสดีครับผมวันนี้จะไปไหน
ครับ ยังไม่รู้ครับ รอลุ้น รอลุ้น
ไปโรงเยี่ยม
ลองเยี่ยมตอนบ่ายมั้ง
อ่าใช่
อืมช่างพงออกมาแล้วนะครับ ครับผมครับผมอยู่แล้ว
ครับผม ก็ยังงง
หูเราบอกว่าเรียนไปไหน
ครับ
อืมงงยังงง
บอ ฮะ
ยังงงอยู่
ว่ามันคุยกันแล้วยังโมโหเลย
เพิ่นว่าไปแต่ตัวกับหัวใจ
สติปัญญา
กับสติปัญญาบ่ฮู้
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว
เรื่องนี้เราก็ไม่เปิดเผย
ออกมาแล้ว ไม่เปิดเผย ไม่เปิดเผย
จะไปไหนเราไม่บอก
ไหว
คือวางสั้นเนาะบัดทีนี้เนาะ
อ่าตาชาญตาชาญเปิดเพลงมาเลยว่ะ
อารมณ์ดี
อิหยังเลยนี่คืออารมณ์ดีแท้เลยนี่ โอ้
มีดนตรีในหัวใจ
เอ้า
อย่างนี่คือหมอบกูจูอยู่เนี่ย
อะไรนี่ เออเอ็นหยังนี่เอ็นหยังเอ็นหยังบ่บ่ปะถามกับผู้ใดเดี๋ยวนี้เฮา
ติ๊กตอก
เออกับบอกในแม่เนาะเฮาก็บ่ฮู้ว่า
โอเค
เออเฮ็ดหยังเนาะ
เขาถ่ายยังไง
ไปกันเองไอ้บรรยากาศ บรรยากาศ
ผู้บ่าวหล่อๆมาให้ถ่ายรูป้นะไหม
โอ
โอ้สั่งพงนะครับ
โอ้ ครับผม
อันนี้ก็หล่อกูหมูมา
สั่งพงนะครับ
มาเยอะมาเยอะผู้บ่าวหล่อๆมาถ่ายรูปกับยายอยากถ่ายรูปกับคนหล่อ
เอาไปดิ ถือกล้องให้จ่าเอ็มแล้วให้จ่าเอ็มเข้ากล้องไปคุณยายจะถ่ายรูปด้วยนั่นนะ
ใส่ใส่ใส่กล้องไหนน่ะ
ไป คนไทยของเพิ่นอยู่
อ่าคนรออยู่ข้างหลังทำไมมาแล้ว
หล่อๆมาแน่ลูก
ลุงจิม
ลุงจิมมาแม่
หล่อๆ
เร็ว
มาเพิ่นก็สิว่าพระเอกหนังละมั้งแม่นบ่
มาดแล้วเนาะ
หนังหนัง
มาพระเอกหนังอะ
หนังจีนหนังจีนโอ้ช่างพงนะครับฮอตมาก
เราต้องมาดเลย
ฮอตมากนะครับ ช่างพงนะครับ
ใช่
กีก็ FC นะครับ มาขอถ่ายรูปด้วย
ขอถ่ายรูปด้วยนะ
ไม่ใช่
หรือว่าบ่าวนุ
ตัวโกงผมเป็นตัวโกง
แต่เดี๋ยวผมไปไปหา
ตั้งพง
ไปหาแมสมาใส่ก่อน
อ่ะใส่แมสใส่แมส
อ้าว นะไม่มีแมสไม่มีแมสเออด่วนด่วน
ครับบรรยากาศล่าสุดที่หน้าบ้านลุงนะครับ
โอ้รู้สึกคุณคุณจะหนาวกว่าทุกคนเลยนะฮะ โอ้โห ทั้งเสื้อทั้งหมวกนะครับ
ใครบอกว่ามันไม่หนาวเย็นเย็นเย็นพัดยิ่งหนาวนะคะ
หนาว
เป็นคนขี้หนาว
คุณจะเดินทางไปเกาหลีหรือเปล่าครับเนี่ยนะฮะ
ถ้าไปได้ก็จะได้ไปเนาะ
โอ้พี่แอน
ถ้าลุงพันธุ์ร้องเพลงลมหนาวยิ่งหนาวกว่านี้นะขนาดลุงพันธุ์ยังไม่ทันได้ร้องเพลงนะนี่ก็ยังหนาว
มันหนาวดิ
อืมมันหนาว
กินข้าวจ่าเอ็ม
ครับผม
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่ครับตานะครับ
พี่น้องข้างไหนเด้มาพี่น้องข้างไหนเด้
ตาระวังรถ
รถรถรถ
คิดถึงหนูไหม
ฮะ
ตาคิดถึงหนูไหม
ไม่เพราะว่าหนูไม่คิดถึงตา
อันงั้นตาคิดถึงแอนไหม
แล้วแอนคิดถึงตาบ้างไหม
คิดถึงคุณตามากเลยตาตาตาได้ฟังอะไรอ่ะได้ฟังอะไรอ่ะ
ครับบรรยากาศล่าสุดนะครับหน้าบ้าน ครับ FC มานะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมจะไปธุระที่สกลนครครับธุระเสร็จก็จะไปที่วังเยี่ยม
ตามนี้นะคะ
แต่เจอวันพุธ
เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับโอ้ไงเดี๋ยววะเลี้ยงมาแล้วเด้อเนาะเนี่ยวัยรุ่นวัยรุ่น